สวัสดีค่ะ ยังคงอยู่กับรายการ Brand of the Month ของเดือนตุลาคมและแบรนด์ HeyCafe นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของรุ่น
H one Allround
เชิญคุณเอลลี่เลยค่ะ สเปคโดยคร่าว
ได้ครับ H one Allround เนาะเครื่องบด retail ขนาดเล็กนะครับ ชื่อนึงว่า Single Dose ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่มีกาแฟหลากหลายนะครับ
ๆอือหือ
หรือในร้านกาแฟเรามีกาแฟให้เลือกหลายรูปแบบ ตัวนี้ก็สามารถนะครับใช้เป็นแบบ Single Dose ที่สามารถบดทีละหนึ่งต่อหนึ่งแก้วได้เลยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้นะครับนะการใช้งานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีการ
ง่ายแบบไหน
ง่าย
ไม่รู้อะไรเลย
มากๆไม่รู้อะไรเลยก็ใช้เป็นสำหรับตัวเครื่องก่อนละกันเรามาดูเรื่องสเปคเนาะปลั๊กเนี่ยก็จะมาเป็นแบบหัวสองขานะครับที่เป็นกำลังไฟ
กลมอืม
สองร้อยยี่สิบ โวลต์สามารถเสียบไฟบ้านได้เลยนี่แหละนะครับตัวนี้
อ๋อง่ายๆเลยเออแล้วไฟดูดต้องขีดไหม
ซึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเรามาดูองค์ประกอบของตัวเครื่องบ้างดีกว่าว่าตัวเครื่องเขามีอะไรมาให้บ้าง
ค่ะ อือหือ
อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับในส่วนของ hopper นะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็น
อือหือ
single dose ใช่ไหมแต่
ค่ะ
ตัวเครื่องเขาสามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับด้วยขนาด
อือหือ
hopper ที่เขาสามารถจุได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กรัมเนี่ยนะครับสามารถบดกาแฟเป็นถุงๆได้เลยนะนะครับซึ่งตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับสวิตช์ในการเปิดปิดเครื่องเนี่ยนะครับในการทำงานให้
ค่ะ อืม
สอง จุดนะครับก็จะเป็นจุดแรกด้านบนที่เป็นแบบ manual เช่นเดียวกันกับสองนะครับจุดนี้จะสามารถที่จะใช้เป็น
ค่ะ อือหื อ
dosing cup
อ๋อก็คือชน
อ่าเป็นแก้วชนแก้วนะครับแต่อย่าชนเยอะนะเดี๋ยวเมา
อ่า โอเค <chuckles>
กับสองนะครับก็คือจะเป็นแบบนะครับนะใช้ portafilter ที่ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีขารองมาให้นะครับที่สามารถปรับระดับความสูงนะฮะที่เหมาะสมนะฮะที่จะเอา
อืม อือหือ อ๋อ
portafilter เสียบเข้าไปในตัวเครื่องได้เลย แล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับสเปคสำหรับใครที่กำลังมองหานะตัวนี้เป็นขนาด หกสิบสี่ มิลแล้ว
อือหือ
นะครับดังนั้นบดกาแฟได้อย่างละเอียดแน่นอนนะครับรวดเร็วว่องไวนะฮะ
อ่าฮะ แล้วปรับยังไงอ่ะ
แต่ในส่วนของการปรับเฟืองบดนะครับตัวนี้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับตัวนี้จะมีตัวปรับเฟืองบดนะฮะที่มันจะมีตัวหน้าจอดิจิทัลนะครับที่บอกในเรื่องของระดับความหยาบละเอียด
ค่ะ อือหือ อ๋อ อือหือหยาบหยาบแบบไหน
อ่า ไม่หยาบคายแน่นอน
<chuckles> โอเค
อ่าไม่หยาบคายแน่นอนนะฮะความหยาบละเอียดที่สามารถปรับ
อือหือ
range ความกว้างหรือความถี่เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากตั้งแต่
อืม
เอสเปรสโซ่ดันยัน cold brew ได้เลย
อ๋อ
จบได้ในเครื่องบดตัวเดียวเลยนะครับ
อือฮึก็จริงๆแล้วสำหรับ Home use ที่ชอบกาแฟหลากหลายอย่างเงี้ยเขาก็สามารถซื้อไปใช้ที่บ้านก็ได้
ใช้คำว่าแนะนำเลยดีกว่า แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนะครับนะไม่ได้ใช้แค่ Home Use อย่างเดียวนะครับสามารถใช้ในร้านกาแฟด้วยก็ได้เพราะตัวเครื่องเนี่ยด้วยขนาดกระทัดรัด
อือหือ
เอาจริงร้านที่มี space จำกัดก็สามารถเอาไปใช้งานได้
ค่ะ
ในกรณีบดกาแฟที่มีความพิเศษแต่ไม่ได้บดในปริมาณทีละเยอะๆมากๆนั่นเองนะครับ
อืม อือหือก็คือทีละทีละแก้วก็ได้
ทีละแก้วก็ได้หรือบดเป็นถุงทีละสองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้
อือหือแล้วน้ำหนักอันนี้กี่กิโลอะคะ
เล็กขนาดนี้น้ำหนักก็ไม่หนักครับเพียงแค่เจ็ดกิโลเองอย่างที่บอกสามารถยกไปใช้ได้ทุกที่เหมือนกันอืม
ก็ปวดหลังเหมือนกันนะ ก็ปวดหลังอยู่นะเจ็ดกิโลอะ
อ่าเฮ้ยปกติเครื่องบดสิบกว่าโลนะ
อืม อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความพิเศษอะไรอีกไหมคะ
อ่ ซึ่งตัวเครื่องนะครับนะผลิตด้วยวัสดุนะครับที่แข็งแรงทนทานนะครับทำความสะอาดง่ายตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมระบายความร้อนได้ดีนะครับมีผงคงค้างน้อย
อือหือ อืม
อ่าแล้วก็มีสีให้เลือกถึงสี่สีเลย
อือหือ
นะครับมีสีดำสีแดงสีขาวสีเงิน
แล้วเวลาบดนี่เสียงดังไหม
เสียงเบามาก
เรามาลองบดไหม
นะลองเทสดูนะ
โอเค
นะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราจะลองบดกาแฟกันแต่คราวนี้นะมีแก้วไหมเอ่ย
แป๊บนึงนะคะทีมงานเราประมาณสิบแปดล้านคนอยู่ข้างหลังใจเย็นค่ะ
อ่าฮะซึ่งอย่างที่บอกนะครับในการใช้งานเนี่ยเราสามารถชั่งเป็น
ค่ะ อือหือ
portion ก็ได้หรือเราจะใส่กาแฟใน hopper เลยก็ได้สำหรับตัวนี้อ่าเราสามารถเทใส่แบบนี้ได้เลยเนาะ
อ่าฮะก็คือเททิ้งไว้แบบปกติตามร้านกาแฟที่จะแบบไว้อยู่
ได้เหมือนกันครับอ่าฮะแต่ถ้าสมมุติเราใช้แบบแก้วรองเนาะนะครับหรือว่าเราชั่งผงกาแฟไว้แล้วเนี่ยก็เพียงแค่กดให้เครื่องทำงานแล้วก็กดบดได้เลย
อืม อือหือ เพราะปกติอะในร้านกาแฟก็คือถ้าเวลาเครื่องบดทำงานก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ใช่แต่ตัวนี้เสียงค่อนข้างเบาครับไม่รบกวนบรรยากาศในร้านกาแฟแน่นอนเนาะอ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม อืม ค่ะ
โอเคเนี่ยอันนี้ผงกาแฟที่ได้มาค่อนข้างจะ
ละเอียด
ละเอียดเลยอันนี้เราปรับแบบชงเอสเปรสโซ่นะครับนะก็จะละเอียดมาก
อืม อ่าฮะ แล้วเราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะคะ
ๆอ่าแน่นอนครับจะหาซื้อที่ไหนล่ะครับต้อง UCC เค ทู สิครับจัดจำหน่ายอยู่
ใช่แล้วสามารถติดต่อมาเข้ามาได้เลยนะคะอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
หรือใครที่อยากจะเข้ามาลองใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาที่
อือหือ
UCC เค ทู ของเราได้เช่นเดียวกัน
เจอคุณเอิร์ลลี่ได้นะคะยืนอยู่ทุกวันหน้าร้าน
ใช่ครับ ใช่ ใช่นะครับนะพร้อมให้คำแนะนำนะฮะ
ใช่
ดังนั้นสำหรับวันนี้เนาะเอิญกับพี่ปิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันในคลิปถัดไป
ค่ะ คลิปถัดไปค่ะกับอีกรุ่น
นะฮะสำหรับ อีกรุ่นหนึ่งเป็น เอช ซี นะครับแปดแปดศูนย์ Lab นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการขยับตัวใหญ่ขึ้น
โอเค
อ่า
ไปดูกันได้ในคลิปหน้านะคะ
นะสำหรับวันนี้นะครับนะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ